ถ้ำหลวงแม่สาบหรือที่รู้จักกันในชื่อถ้ำสีรุ้ง มีค่าบริการผู้ใหญ่คนละ ยี่สิบ บาท เด็กคนละ สิบ บาท รถจักรยานยนต์คันละ ยี่สิบ บาท รถยนต์คันละ สามสิบ บาท และมีค่าบริการไฟฉายคนละ ยี่สิบ บาท สามารถไปรับหมวกและไฟฉายได้ที่พี่ๆเจ้าหน้าที่ด้านในเลยนะ เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ถ้ำแห่งนี้จะแบ่งออกได้เป็น สี่ ห้องโถง ด้านซ้ายมือจะมีถ้ำอุโบสถและถ้ำสายรุ้ง ถ้ำอุโบสถจะอยู่ด้านบนสุด จุดสังเกตก็คือจะมีพระพุทธรูปอยู่ด้านหน้าถ้ำแล้วก็ด้านในถ้ำด้วย ด้านในถ้ำจะค่อนข้างมืด เหมาะสำหรับมากราบไหว้สักการะบูชา ลงมาจะเป็นถ้ำสายรุ้ง ผนังและเพดานของถ้ำจะมีลวดลายสีรุ้ง มีทั้งสีเหลือง สีส้ม สีแดง สีน้ำตาล สีฟ้า สีขาว สีเทา และสีดำ ดูสวยงามและแปลกตา จึงทำให้ถ้ำนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ถัดมาด้านขวามือจะมีถ้ำเพชรและถ้ำมรกต ถ้ำมรกตจะมีผนังเป็นสีเขียวมรกต มีหินงอกหินย้อยเป็นจำนวนมาก ด้านในไม่ได้มืด สามารถเดินดูได้เพลินๆเลย และถ้ำสุดท้ายจะเป็นถ้ำเพชร บางส่วนจะมีแสงวิบวับคล้ายกากเพชรจึงถูกเรียกว่าถ้ำเพชรนั่นเอง